สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาคุยเจาะลึกกันในประเด็นร้อนที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เรื่องความตึงเครียดล่าสุดที่ชายแดนไทย-กัมพูชานะคะ คือเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ทหารไทยชุดลาดตระเวนเอ่อไปเหยียบกับระเบิดเข้าใกล้ๆเนิน สี่แปดหนึ่ง ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ก็มีทหารบาดเจ็บสามนายเลยนะคะ แล้วก็น่าเสียใจมากมีหนึ่งนายที่อาการสาหัสถึงขั้นสูญเสียขาไปค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็น่าเห็นใจทหารเรามาก
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจเอ่อข้อเท็จจริงเบื้องหลังให้มากขึ้น โดยเฉพาะประเด็นสำคัญเลยคือ ชนิดของระเบิดที่เจอ แล้วก็มันอาจจะส่งผลอะไรบ้างภายใต้พวกข้อตกลงระหว่างประเทศที่เรามีกันอยู่นะคะ
ใช่ครับ เรื่องชนิดระเบิดนี่น่าสนใจมาก เพราะข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นรุ่น พี เอ็ม เอ็น ทู ของรัสเซีย
พี เอ็ม เอ็น ทู หรอคะ
ครับ เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบใช้เท้าเหยียบให้ทำงาน คือมันเป็นรุ่นที่แบบว่าแพร่หลายอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างอันตรายมาก
ค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ข้อสังเกตที่ว่ามันมันอาจจะไม่ใช่ระเบิดเก่าที่ตกค้างมาตั้งแต่สมัยสงคราม แต่มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นระเบิดที่เพิ่งเอามาวางใหม่ อันนี้จริงไหมคะ
ประเด็นของใหม่เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เรื่องนี้มันเอ่อน่ากังวลขึ้นไปอีก เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันก็อาจจะแปลว่ามีการลักลอบเข้ามาวางระเบิดในพื้นที่ ทั้งทั้งที่เคยมีความพยายามจะเคลียร์ให้มันปลอดระเบิดไปแล้ว
อือหือ
ซึ่งเรื่องนี้มันไปเกี่ยวโยงโดยตรงเลยกับอนุสัญญาออตตาวา หรือชื่อเต็มๆก็คืออนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ที่ทั้งไทยทั้งกัมพูชาเราก็เป็นสมาชิกเป็นรัฐภาคีอยู่ทั้งคู่
ใช่เลยค่ะ จำได้ว่าไทยเรามีผลบังคับใช้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามมาติดๆเลย ซึ่งอนุสัญญานี้คือห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ทั้งใช้ผลิตสะสมหรือส่งต่อให้ใคร แล้วก็ยังบังคับให้ทำลายคลังที่มีอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ ข้อผูกพันมันชัดเจนมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าพิสูจน์ได้จริง ๆ ว่าระเบิด พี เอ็ม ทู ที่ทหารเราเหยียบเนี่ย เป็นของใหม่ แล้วก็เป็นการกระทำของทางฝั่งกัมพูชาจริง เอ่อ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศแบบจะๆเลยนะครับ
นั่นสิคะ คือจุดนี้มันก็เลยซับซ้อนแล้วก็น่าตั้งคำถามมากๆเลย เพราะว่าถ้าเรามองย้อนไปกัมพูชาเองเขาก็มีประวัติศาสตร์ที่แบบเจ็บปวดมากๆกับเรื่องทุ่นระเบิด มรดกจากยุคสงครามกลางเมืองยุคเขมรแดงเนี่ย มันเปลี่ยนพื้นที่บ้านเขาให้กลายเป็นแดนอันตรายไปเยอะมาก
ใช่ครับ เป็นโศกนาฏกรรมที่ยาวนานมาก ขนาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังมีรายงานว่าพื้นที่ปนเปื้อนระเบิดในกัมพูชายังมีอยู่กว่า สองพัน ตารางกิโลเมตรนะ
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีคนบาดเจ็บล้มตายจากระเบิดพรุ่งนี้อยู่ทุกปี ปีละประมาณ สี่สิบ คนได้
อืม มันก็เลยยิ่งทำให้เกิดคำถามว่าทำไมประเทศที่เคยเป็นเหยื่อ แล้วก็เจ็บปวดกับอาวุธชนิดนี้มาขนาดนี้ ถึงอาจจะอาจจะกลับมาเป็นฝ่ายใช้อาวุธชนิดนี้เสียเองล่ะคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ คือการที่กัมพูชาเข้าร่วมอนุสัญญาออตตาวาเนี่ย มันควรจะเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามอดีตอันเลวร้ายนั้นไปแล้ว แต่เอ่อข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย
แล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ก็มีรายงานออกมานะครับ แต่ยังไม่ยืนยันจากทางทางการนะ คือมีข่าวว่าอาจจะมีการวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู รุ่นใหม่จากรัสเซียเนี่ยเพิ่มเติมอีกกว่า สามร้อยสามสิบห้า ลูก แล้วก็อาจจะมีการรับมอบมาเพิ่มอีกในพื้นที่ที่เคยเป็นประเด็นพิพาทเดิมๆ อย่างเช่น แถวๆสามเหลี่ยมมรกตช่องบก หรือว่าใกล้ๆปราสาทพระวิหาร
แล้วพอจะมีใครตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าทำไมถึงอาจจะเป็นแบบนั้นได้ มีปัจจัยอื่นอีกไหมนอกเหนือเรื่องความขัดแย้งชายแดน
ก็มีบางแหล่งข่าวพยายามเชื่อมโยงนะครับว่าความเป็นไปได้นี้อาจจะเกี่ยวกับปัญหาคอร์รัปชันในโครงการเก็บกู้ระเบิด ที่เคยมีข่าวฉาวเมื่อนานมาแล้ว เกี่ยวกับการยักยอกเงินบริจาคในองค์กรเก็บกู้ระเบิดของกัมพูชาเอง
อ๋อ คืออาจจะไม่ใช่เรื่องนโยบายระดับประเทศโดยตรง แต่เป็นปัญหาเก่าๆ เรื่องทุจริตที่อาจจะยังฝังรากอยู่แล้วกลับมาสร้างปัญหาใหม่ในรูปแบบนี้
ก็มีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้นครับ ซึ่งตอนนี้ถ้ามองในมุมท่าทีของไทยเรากระทรวงการต่างประเทศก็เอ่อกำลังรอผลการตรวจสอบชนิดระเบิดอย่างเป็นทางการจากทางกองทัพอยู่
ค่ะ ก็ต้องรอความชัดเจนก่อน
ครับ ถ้าผลยืนยันออกมาว่าเป็นของใหม่จริง แล้วก็ชี้ชัดได้ว่าทางกัมพูชาวางเนี่ย ก็คงต้องมีการประท้วง แล้วก็ดำเนินมาตรการทางทูตที่เหมาะสมต่อไป อาจจะรวมถึงการชี้ว่ามันเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เราทำไว้เรื่องแนวปฏิบัติชายแดน หรืออาจจะถึงขั้นเป็นการละเมิดอธิปไตยได้เลย
แต่ถึงอย่างนั้นทางไทยก็ยังคงเน้นกันเจรจาพูดคุยกันเป็นหลักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังคงเน้นการใช้กลไกทวิภาคีที่เรามีอยู่แล้ว อย่างเช่น คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี ที่ดูแลเรื่องปักปันเขตแดนโดยตรง แล้วก็มีพวกคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ที่ใช้ประสานงานในระดับพื้นที่อยู่แล้ว ล่าสุดนี้ก็เตรียมจะเชิญทางกัมพูชามาประชุม เจ บี ซี สมัยพิเศษด้วยนะครับ ประมาณเดือนกันยายนนี้ที่กรุงเทพ
ค่ะ สรุปก็คือเหตุการณ์นี้มันก็สร้างความตึงเครียดขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ท้าทายพันธกรณีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอย่างมากเลย การกระทำที่ถูกกล่าวหานี้มันก็ดูขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดของกัมพูชาเอง จากทุ่นระเบิดนะคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาจริงจังเนี่ย มันก็จะส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในเวทีโลกอย่างแน่นอนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเพิ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมทบทวนอนุสัญญาครั้งที่ ห้า ไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองที่เสียมราฐ
อ้าวเพิ่งเป็นเจ้าภาพไปเองเหรอคะ
เอ่อถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างมากถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมา
อืม แล้วนอกเหนือจากการตอบโต้ทางการทูตหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้ว ผลกระทบในมุมอื่น ๆ ที่เราอาจจะต้องจับตามอง หรือเป็นกังวลมีอะไรอีกบ้างคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อเหมือนกันคือ การที่อาจจะมีการกลับมาของทุ่นระเบิดแบบเงียบๆแบบนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของชาวบ้าน พลเรือนที่เขาอาศัยทำมาหากินอยู่ตามแนวชายแดนยังไงบ้าง
ค่ะ ความปลอดภัยของ คนธรรมดาธรรมดาเลย
ใช่ครับ แล้วมันกำลังสั่นคลอนความเชื่อมั่นที่เราเคยมีต่อกลไกควบคุมอาวุธระหว่างประเทศต่างๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องชีวิตผู้คนไม่ใช่เหรอครับ ตอนนี้มันกำลังถูกท้าทายมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดครับ